สวัสดีเจ้า หาเห็ดละเจ้า สวัสดีในป่าเนาะ มาเจ้า สาวเฒ่าปลาเข้าป่าเจ้า มาเจ้ามาหาเห็ดเจ้า ส่องหาเห็ดยังบ่มีเลยนะ เห็ดเนี่ย พอดีเจ้าปะเห็ดเนี่ย เอาไอ้หมู่หนึ่งแต่บ่ฮู้ว่าเป็นเห็ดหยังเจ้า มา มาพอกันเจ้า เจ้าบ่ฮู้จัก
นี่ละเจ้า เป็นเห็ดอะหยังน้อ มันจะกินได้ก่อนี่พอละ นัก นักขนาดเลยเจ้า ในป่านะ ขนาดนัก เห็ดจะนี่เนี่ย ดู โอ้ พอเตอะ ออกในก็ต้องเน่าก็มีนะ นักเกินหอ ดู มีทั้งดอกบานดอกจีเนาะ สาวน้อยก็ว่าเตอะ ดู นี่เห็นเป็นดู เน่าเลยนะ ขนาดเลยเจ้า เห็ดอะ ดู จะกินได้ก่อเนาะ ใครเก็บอยู่นะ แต่ย่านเจ้า ย่าน ย่านว่าได้มาเก็บเห็ดแหม
นี่เจ้า ให้นี่แหมดอก เห็ดมันบ่ค่อยมี คนนักนะ คนเสียงดังเจ้า เจ้า เจ้าตรงนั้นนะ ตรงหลังเจ้านั่นนะ แล้วคนประเทศไหน เออ เอาออกยากเลยนะดอกเห็ดนี่ เอา เอาละ
ดู นี่ก็เต็มมือเจ้า มือมันน้อยเนาะ มือข้าเจ้ามันน้อย พอดู นี่มันสองดอกเจ้า เนาะ ส่องไว้ก่อน ส่องไว้ก่อน
คนละดอกน้อย ป้อดอกใหญ่ปู๊นนะ เดินปู๊นนะ สองคนผัวเมียตะกี้นั่นนะดูนะ เสื้อม่วงๆนะ ได้ละ ไปโละตังปู๊นมานะมาก้านะ นี่ละเจ้า มาเจ้า ปะนี่แหมกุมหนึ่งเด้ พอละ จัด ดู ดอกใหญ่ใหญ่ ดูขาก็อวบๆนี่ หวานนะเจ้านี่นะ หวานขนาดเจ้านี่ โอ้ แตก โอ้ <laughs> ไปเลยล่ะ เละเลย เออ เนาะ มาดู เอาเถอะเจ้า โอ้ ขาจะอี้หวานหวาน หวานขนาด ขาจะนี่นะ หวาน เนี่ยนี่แหมสองดอกเจ้า อืม เอ้าดอกนี้แห้ง นะดอกน้อย น้อยกับเอามันนะเออ นั่นก็ อันนี้เป็นเหี่ยแหลวไปเหี่ย เละไปเหี่ยฮะ
พอนี่เนี่ยปันดอกปันพวงมาลัยเนาะกลุ่มกลุ่มติดกันเนี่ยว้างามขนาด
นี่เหรอเจ้า พอละ เนาะปั่นกันกินเอ้าคนก็อยากกินนอนก็อยากกิน เอาแบ่งกัน ธรรมชาติในป่า เหมือนมนุษย์ด้วยกัน สัตว์ก็มี ชีวิต อ่ะแบ่งกัน จะได้เจ้าก็บอกเก็บเด้ ขนาดเลยเจ้า ปล่อยแมงกินอย่างงามงามแต่ฮะ แต่พออีเป็นสีขาวๆนะเจ้า ขาวตัวเหลืองตัวมัน เคยป้อจุ่มน้ำเจ้าเหรอ